สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มีบอนสีสุดรักอีกตัวหนึ่งนะคะ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ บอนสีตัวนี้มีชื่อว่า ชมพูทวีปนะคะ นี่ต้นต้นใหญ่เลยนะคะ แต่ว่าสีเขายังออกไม่หมดนะคะ ชมพูทวีปนะคะ เอามาให้เพื่อนๆทำความรู้จักกันนะคะดู ถ้าเขากัดสีเยอะกว่านี้เขาจะมีสีชมพูเยอะขึ้นนะคะ ให้เพื่อนๆดูใบนี้ นี่ สีเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ สีเขาจะมีความสวยเป็นเอกลักษณ์ ลายกระดูกนะคะ เป็นกระดูกคล้ายๆกระดูกสีคล้ำๆดำๆนะคะ ลายกระดูกเนี่ยนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูลายเขาใกล้ๆ นี่ ลายกระดูกจะเป็นสีคล้ำๆหน่อยนะคะ นี่ ตัดด้วยสีชมพูตรงขอบ และกำลังไล่กัดสีอยู่นี่นะคะ นี่เยอะเลย นี่นะคะ เป็นบอนสีที่น่าเลี้ยงพื้นใบนะคะ เป็นสีเขียว พื้นใบเป็นสีเขียว ดูก้านเขานะคะ แข็งแรง ต้นนี้เราจะเอาไว้ทำต้นแม่นะคะ เลี้ยงเขามาจนโตแล้ว เอาไว้ทำต้นแม่ขยาย ถ้าสมมุติว่ามีขยายได้เยอะแล้ว เดี๋ยวจะเอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ในราคาที่ไม่แพงค่ะ สวน Pinmook นะคะ ราคายังไม่แพง เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ ถ้าเกิดมีออกมาจำหน่าย เราจะมาแจ้งเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้คือเอามาให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ ว่าบอนสีชมพูทวีปเขาเป็นแบบนี้นะคะ มีความสวยโดดเด่น นี่ เพื่อนๆเห็นไหมคะ สวยมาก เดี๋ยวรอเขากัดสีเต็มที่แล้ว เดี๋ยวจะเอามาเพื่อนเอามาให้เพื่อนๆนะคะ ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ